น้องครับ พี่จะทำคอนเทนต์ใน TikTok นะ พี่ถ่ายรูปคนแปลกหน้า พี่อยากจะขอถ่ายรูปน้องหน่อยได้ไหมแบบว่าน้องมี character แบบน่ารักมากเลย น้องชื่ออะไรเอ่ย
ชื่ออลิส
พี่ชื่อช็อกโกแลตนะ อันนี้น้องคอสเป็นตัวอะไรเหรอ
klee skin จากเกม Genshin Impact
ได้ได้เดี๋ยวพี่ขอถ่ายรูปหน่อยนะ น้องอลิสเจ็บนิดนึงกับทางนี้นิดนึงโอเคพร้อมนะครับหนึ่งสองสามอลิสขอแบบว่าอาหารข้างให้พี่กันนิดนึง พอพี่นับสามน้องอลิสแบบยกขาซ้ายขึ้นหน่อยนะ ยกแบบขึ้นอย่างเงี้ยเลยอะ ส่งไปส่งไปนิดเดียวพอโอเคประมาณนี้นะ แล้วก็เอามือขวาจับผมได้ไหม พร้อมครับหนึ่งสองสาม ยิ้มหน่อยอลิสยิ้มหน่อยยิ้มเยอะๆยิ้มเห็นฟันเลยน่ารักน่ารักพร้อมนะหนึ่งสองสามอลิสขอท่านี้หน่อยได้ไหม โอเค พร้อมนะหนึ่งสองสาม คราวนี้แบบว่าน้องอลิสเอากระเป๋าขึ้นมาสะพายหน่อยได้ไหมกระเป๋าไปจับผมสองข้างอลิสทำแบบพี่นะเอ๋แล้วเอียงตัวเยอะๆถ้าเราเอียงตัวหน่อยพร้อมนะหนึ่งสองสาม ขอ high five หน่อยยื่นแขนมาหาพี่หน่อย ขอยื่นแบบนี้ได้ไหม โอเคพร้อมนะหนึ่งสองสาม
Okay.
อลิสลองมองไปทางนู้นหน่อยอลิสยิ้มหวานๆนะครับดี ขอพี่ขอรูปได้ไหมลองแบบอลิสลองนั่งตรงเนี้ยนั่งพิงตรงนี้หน่อยอลิสทำเหมือนแบบว่าบังแดดอ่ะใช้แขนขวาอ่าโอเคเนี่ยหันมาทางนี้หน่อยโอเคยื่นแขนห่างออกจากหน้านิดนึงดีครับอลิสพี่ขอ high five ด้วยหน่อยดิได้ไหมพี่ชื่ออะไรเอ่ยจำได้ไหม ขอชนหมัดด้วยหน่อย ครับน่ารักมากเลยอ่ะ อยู่กับน้องอลิสนะคะเจอน้องในงาน cosplay น้องแต่งตัวน่ารักมากเลยน้อง cosplay เป็นอะไรนะ
klee skin จากเกม Genshin Impact
ครับเดี๋ยวไปติดตามน้องได้นะเดี๋ยวผมจะแท็กไว้ใน TikTok นะครับบ๊ายบาย